ก่อนที่ไปรับชมคลิปนี้นะทุกคน ฝากทุกคนนะกด subscribe หรือกดติดตามด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยฝากถูกใจด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ โอเคฮะสำหรับใครที่ต้องการจ้างฟาร์ม map ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ map Anime Adventure นะทุกคนสามารถมาที่เพจโจโรบักช็อปได้เลยนะ หรือว่าจะเป็นไก่ตันนะครับผมไก่ตันเราก็มีขายนะทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราสามารถสั่งฟาร์มได้ที่เว็บได้แล้วนะทุกคนตอนนี้เลย เรามาที่บริการนะทุกคน แล้วเรามาที่เติมเกมออนไลน์นะ ตอนนี้มี map Anime Adventure นะ แล้วก็ map Blox Fruits นะทุกคน นี่นะทุกคนสามารถได้สั่งได้ที่นี่เลยนะ นี่นะกล่องสุ่มนี่เลย อันนี้เป็นไก่ตันนะการันตีหมัด แล้วก็ตรงนี้เป็นไก่ตัน ไอ ดี คัทนะครับผม โอเคครับผมฝากร้านนะฮะขอบคุณครับ โอเคทุกคน วันนี้เนี่ยก็จะมาอยู่เกม Roblox นะทุกคน เราก็ไม่ได้มาเล่น map ไหนเลย อย่างที่เห็นนะ เรามี Hunter Hood นี่นะทุกคนที่ทุกคนหลายๆคนเนี่ย ตามหากัน ก็คือตอนนี้เนี่ยมันมีวิธีการรับฟรีอยู่นะทุกคน เป็นแบบว่าถาวรเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวดู เดี๋ยวให้ดู ผมก็เพิ่งไปรับมานี่แหละ คือผมรู้วิธีเอารับอะนานแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ทำคลิปแจกไง ตอนแรกว่าจะรับมาขายนะ แต่ว่าไม่ขายแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวทำการแจกเลยแล้วกันนะ ก็คลิปนี้เนี่ยผมจะแจกไว้หนึ่งโค้ดนะทุกคน ผมจะแจกไว้หนึ่งโค้ดนะ โค้ดนี้จะกระจายอยู่ตามในคลิปนี้นะทุกคน ทุกคนต้องดูและสังเกตเอาเองนะ ผมไม่บอกว่าโค้ดนี้เนี่ยจะขึ้นเวลาไหนบ้างนะ โอเคทุกคนมาดูวิธีการรับโค้ดนี้ฟรีๆเลยแล้วกันนะทุกคน อย่างแรกนะ ทุกคนมาที่ Prime Gaming ของ Amazon นะ น่าจะของ Amazon หรือเปล่า เนี่ยนะทุกคนหน้านี้เลย ถ้าเกิดใครหาเว็บไม่เจอเนี่ยก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ อย่างแรกเลยก็คือให้เรามาสมัครก่อนนะทุกคน หรือว่าใครมีบัญชีอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องสมัครนะ นี่นะ กดที่ create your Amazon account นะทุกคน ตรงนี้เลย มาที่ first name นะ แล้วก็ใส่รหัสอะไรก็ได้ที่เราจำได้อะผมก็จะใส่เป็นอันนี้แล้วกันนะ ชื่อผมเอง แล้วก็อีเมลนะทุกคน อีเมลก็เป็นเมลที่เราต้องใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะ ก็คือเราจะได้รับการยืนยัน มันจะมีเมลยืนยันมาให้ไงว่าให้เรายืนยันนะว่ามีตัวตนอะไรเงี้ยประมาณนี้แหละ ผมก็ใส่เมลนี้ไปนะ password เราใส่อะไรก็ได้นะที่เราจำได้ อันนี้ก็เหมือนกันนะใส่ password สองช่องนี้ต้องเหมือนกันนะ ช่องนี้กับช่องนี้ต้องเหมือนกัน แล้วก็กด create your Amazon account นะ แล้วก็ โอ ที พี ตรงนี้เนี่ยมันจะแจ้งมาที่ เอ่อ มันจะแจ้งมาที่เมลเรานะทุกคน ก็มาที่อีเมลเรานะ มันจะมีคำว่า Amazon อยู่นะทุกคน นี่นะ เราสามารถเอา โอ ที พี ตรงนี้เนี่ยมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะ ปึ๊บ นี่นะ มันก็จะยืนยันให้ ตรงเบอร์โทรศัพท์ แนะนำให้ใส่ไปเลยแล้วกันนะทุกคน ใส่ไปเลยก็ได้นะ หรือใครจะไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ว่าผมแนะนำให้ใส่เลยแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นเบอร์ผมเองนะ แล้วก็ เอ่อ รับเบอร์มานะ เอ้ย รับ โอ ที พี มา อันนี้ก็จะเป็น โอ ที พี ผมนะ ก็กด Verify ได้เลย โอเค พอมาถึงหน้านี้นะทุกคน ให้เรามาที่ Roblox ตรงนี้นะ มันจะมีคำว่า Roblox อยู่ ดูได้นะว่าเรา เราได้ใช้บัญชีที่เราสมัครเมื่อกี้หรือเปล่านะ มาที่ Roblox นะทุกคน แล้วก็มาที่ตรงนี้นะ มันจะขึ้นว่าให้ทดลองใช้อันนี้ได้เลยนะ มันคือมันจะเป็นทดลองใช้แบบ Prime Gaming อ่ะ เออ นั่นแหละ แล้วก็กดที่ กดที่ Hood นี้นะ แล้วกดที่สีฟ้านี่เลยนะทุกคน แล้วกดที่สีฟ้านี่เหมือนเดิมนะ ปึ๊บ โอเค มันก็จะขึ้นหน้านี้มานะทุกคน มันจะบอกว่าทดลองฟรีเนี่ย เจ็ดวัน เราก็ไอ้เจ็ดวันเนี้ยเราสามารถรับก็ได้หรือไม่รับก็ได้นะ เราสมัครรับของเสร็จใส่ redeem code เสร็จก็มายกเลิกได้นะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการยกเลิกด้วยแล้วกันเนาะทุกคน ไอ้บัตรตรงนี้นะทุกคน ให้เรา ให้เรานะ เอาบัตรจาก True Money Wallet หรือว่าบัตร credit card อันไหนก็ได้นะ ส่วนผมเองก็จะใช้บัตรของ True Wallet ผมแล้วกันนะ วิธีการเอาบัตรใน True Wallet ก็คือ เข้าไปที่แอป True Wallet นะ แล้วก็กดไปที่ แล้วก็กดไปที่ WeCard True Digital Card ของฉันนะทุกคน นี่นะทุกคน มันก็จะมาหน้านี้ให้นะ แล้วกดที่ดูเลขบัตรนะทุกคน ดูเลขบัตร ใส่รหัสผ่านของ True Wallet เรานะ โอเค นี่นะมันก็จะโชว์เลขบัตรมาให้นะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็เอาตรงชื่อ ชื่อของบัตรเนี่ยมาใส่นะ ให้มันตรงกันนะ โอเค นี่นะ ชื่อภาษาอังกฤษนะ แล้วก็เลขบัตร โอเคนะ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่วันหมดอายุนะ ก็ของผมเป็นวันที่นี้ แล้วก็ปีนี้ โอเค เมื่อเราใส่ชื่อเลขบัตร แล้วก็วันหมดอายุของบัตรเราเสร็จแล้วเนี่ย เรากดที่ add your card ตรงนี้นะทุกคน ตรงนี้นะ ให้เลือกเป็นประเทศไทยนะ อยู่ไหนเอ่ย ประเทศไทย อยู่ข้างล่างแน่ๆเลย ประเทศไทยนะ ตรงนี้ โอเค ตรงนี้นะ ให้ใส่ชื่อให้ตรงตามที่เราใส่เมื่อกี้นะ ชื่อบัตร ตามชื่อบัตรนั่นแหละ เออ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยให้ใส่เป็นบ้านเลขที่เราก็ได้นะ นี่นะ แล้วก็ city นี่ใส่เป็นอำเภอนะ โอเค zip code zip code ตรงนี้ผมก็ใส่เป็นไปรษณีย์ของแถวๆบ้านผมแล้วกันนะ เนี่ยนะ แล้วก็เบอร์มือถือก็ใส่เบอร์เรานั่นแหละ เนี่ยนะทุกคนก็ตรงนี้นะใส่เบอร์เราไปที่ใช้สมัครนะ แล้วก็ตรงนี้ใส่เป็น zip code zip code คือรหัสไปรษณีย์ของเรานะ แถวๆบ้านเรานั่นแหละ ตรงนี้ อ้าว ตรงนี้ผมลืมใส่นะ ตรงนี้เป็นใส่เป็นจังหวัดนะทุกคน นี่นะ ก็ใส่เป็นจังหวัดไป ภาษาอังกฤษนะ ตรงนี้ใส่เป็นอำเภอนะทุกคน ภาษาอังกฤษเหมือนกัน ตรงนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ใส่แค่ข้างบนพอนะ แล้วก็ชื่อ อ่า ประมาณนี้นะทุกคน แล้วต่อมานะทุกคน ให้กดไปที่ตรงนี้นะทุกคน use this address ตรงนี้นะทุกคน กดสีม่วงไป ตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ ให้เรากดที่ continue ตรงนี้ไปนะทุกคน สีม่วงๆตรงนี้นะ ปึ๊บ อ่ะ โอเค อ่ะ นี่นะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้อีกรอบนึง ให้เรากดที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะทุกคน ปึ๊บ อ่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะ คือมันขึ้นอย่างนี้อีกรอบนึงเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะทุกคน ให้เรากลับมาที่หน้าเว็บของมันนะ มา เดี๋ยวเรามาลองกดรับโค้ดดีกว่านะ ปึ๊บ นี่นะทุกคน มันก็จะขึ้นหน้าเคลมโค้ดมาให้นะ แล้วก็กดเคลมโค้ดเลย โอเค ส่วนโค้ดตรงนี้เนี่ย ผมจะแจกไว้ในคลิปนี้นะ แต่ผมไม่บอกว่ามันจะอยู่ตรงไหนบ้างนะ ทุกคนก็ไปหากันเอาเองนะ ผมจะแจกไว้กี่ช่องเดียว สี่ช่องแล้วกัน อ่ะ ทุกคนไปหากันเอาเองนะ โค้ดจะอยู่ในคลิปนี้เลย อันนี้แจกฟรีแน่นอนนะทุกคน โอเค เมื่อเรารับโค้ดเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคน ให้เรามาที่ เมื่อเราต้องการยกเลิกเนี่ย แบบว่าจะได้ไม่ต้องเสียตังค์รายเดือนให้กับ เอ่อ Prime Gaming นะ เราก็มาที่อีเมลของเรานะเมื่อกี้ นี่นะ อีเมลของเรานะ มันจะขึ้นว่า เนี่ยฮะ อันนี้เลยเป็นเมลนี้เลย การทดลองใช้วิอะไร Prime Video เริ่มต้นแล้วเนี่ยนะทุกคน เราก็สามารถไปยกเลิกได้นะ ให้เราไปที่บัญชีของคุณตรงนี้นะ นี่นะทุกคน มันจะอยู่ในเมลนะ กดตรงนี้เลยไปที่บัญชีของคุณนะ มันจะขึ้นหน้านี้มานะทุกคน มันบอกว่า เนี่ย Prime Gaming อ่ะ มันเป็นแบบว่าทดลองใช้งานอยู่ เออ ประมาณนี้ เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ ให้เรามาที่ N A N Membership ตรงนี้นะทุกคน กด End Membership ตรงนี้ไป กดไปที่ End on เดือนตุลาวันที่ ยี่สิบเก้า นะ เนาะทุกคน นี่นะ กด End ไปเลย ปึ๊บ นี่นะ มันจะขึ้นเป็น Restart Membership ตรงนี้นะทุกคน เพียงเท่านี้นะ เราก็เสร็จสิ้นแล้วเรียบร้อยนะ เราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมาหักเงินเราทีหลังนะ ไม่ต้องกลัวเลย แล้วก็ทำแค่นี้ไปนะ ต่อมาการเอาโค้ดไปใส่เนี่ย เราพิมพ์ว่า Roblox Redeem Code นะ มันจะขึ้นว่า Roblox Redeem ให้ตรงนี้นะ เราก็นำโค้ดเมื่อกี้มาใส่นะทุกคน ก็คือโค้ดที่เราได้มานั่นแหละ มันก็จะเป็นแบบเออประมาณเนี้ย เราก็กด redeem ไปนะ มันก็จะได้หมวกมาฟรีๆเลยนะ แต่ว่าผมจะไม่ redeem นะ เพราะว่า ไอ ดี นี้เนี่ยผม redeem ไปแล้วเรียบร้อยนะ สำหรับโค้ดเมื่อกี้เนี่ยผมก็จะแจกให้ทุกคนเลยแล้วกันนะ คือใครดวงดีก็ได้ไปนะทุกคน โอเคทุกคน สำหรับคลิปนี้เนี่ย ใครที่ชอบนะ ฝากกดติดตามหรือว่ากดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะทุกคน อุตส่าห์มาสอนวิธีการรับ Hood ฟรีนะ แล้วก็แจก Hood ด้วย โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ